ถ้าหนอนคลานได้วันละ 10 เซนติเมตร จะเดินทางไปทุ่งดอกไม้ห่างออกไปอีก 10 กิโล หนอนจะใช้เวลาเดินทางกี่วัน เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับ วันนี้จ้างเศรษฐีมาเป็นพี่เลี้ยงจะมาอธิบายให้ฟัง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์รีโพสต์บันทึกรายการโปรดไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆแบบนี้อีก และตั้งใจดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าเราคิดตามกรอบหนอนต้องใช้เวลา 274 ปีกว่าจะไปถึง หนอนน่าจะตุยก่อนคลานไปถึงทุ่งดอกไม้ แต่ความเป็นจริงหนอนใช้เวลาแค่ 1 เดือนเท่านั้น ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะหนอนได้พัฒนาตัวเองกลายมาเป็นผีเสื้อ แล้วใช้เวลาบินไปถึงไม่กี่ชั่วโมง ถ้าเราอยากทำอะไรที่ปัจจุบันเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะทำได้ เราก็แค่พัฒนาตัวเอง เพื่อให้มีศักยภาพเพียงพอ ก็แค่เท่านั้น